เล็กชายค่ะ
สุขภาพดีต้องมาก่อนนะครับ ทำอะไรวันนี้จะมามีอะไรแม่แนะนำเพื่อนๆ
<laughs> ค่ะ สูตรสุดยอดเลยนะคะวันนี้สำหรับคนที่
ไขมันในเลือดสูงนะฮะเส้นเลือดอุดตัน
ค่ะ
นะฮะ ในสำหรับเป็นการป้องกันและรักษาในเบื้องต้น
ค่ะ
นะฮะโรคนี้อันตรายมากเลยเป็นโรคที่มีผู้เสียชีวิตรองมาจากมะเร็งนะมะเร็งอันดับหนึ่งอันนี้อันดับสอง
ค่ะ
ไขมันในเลือดสูงเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเป็นตั้งแต่อายุสิบห้าขึ้นไปเนี่ยยี่สิบกว่าล้านคนนะในประเทศไทย
ค่ะ
สูตรสามตัวนี้เลยฮะเป็นที่ยอมรับของอ่าวงการแพทย์และการวิจัยสถาบันโรคต่างๆนะฮะเขาวิจัยมา ตอนเนี้ยเมืองไทยกำลังเกรงว่าจะเอาไปสกัดเป็นจดลิขสิทธิ์นะเนี่ยเพราะฉะนั้นเรารีบทำเลยฮะได้ผลแน่นะแต่ต้องกินต่อเนื่องนะอ่าแนะนำมีอะไรบ้าง
ค่ะ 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 ก็มีขิงแก่นะคะประมาณหนึ่งขีดแต่ถ้ากินสองคนสามคนก็เพิ่มจำนวนไปนะคะแล้วก็
พุทรา
พุทราจีนเหมือนกันนะคะหนึ่งขีดแล้วก็เห็ดหูหนูหนึ่งขีด
แดงพุทราแดง ให้ดูหนู ล้างให้สะอาดสามอย่างนี้
ค่ะเสร็จแล้วก็ใช้น้ำลิตรครึ่ง นะ
ต้มนะ
อ่าน้ำลิตรครึ่งเราเคี่ยวจนเอ่อให้
อ่าต้ม เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ
เหลือครึ่งนึงก็ต้มประมาณไปชั่วโมงนึงอะค่ะ
ลิตรครึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งขวดโพลิตขวดใหญ่นะจำง่ายๆอ่า
ค่ะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวตามดูกันนะครับ
ค่ะเดือด
เรียบร้อย
อ่าเดือดแล้วนะคะแต่เราก็ให้เคี่ยวต่อไปอีก
หนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรกันแล้วแต่ให้ครึ่งนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้นะฮะไอ้โรคเนี้ยอันตรายมากนะเล็กหญิงถ้าเป็นไปแล้วเนี่ยส่วนมากจะเป็นเพราะผู้ชายด้วย มันก็จะขายผู้นำครอบครัว
ค่ะ อืม
มาพึกอัมพาตบางทีก็ไปอุดตันหัวใจล้มเหลวก็เสียชีวิตทันทีก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะกินไว้ป้องกันถ้ากินป้องกันเนี่ยกินเช้าเย็น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ติดต่อกันแต่ต้องกินนานหน่อยนะ
ค่ะ
สูตรเนี่ยเพราะมันเป็นคล้ายๆแบบบำรุงไปด้วยอะไรด้วยใช้เวลา
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนเลยถึงจะได้ผล
อืม
กินควบคู่ไปกับยาแผนปัจจุบันนะคนที่เป็นไขมันในเลือดสูงก็ได้หรือถ้าจะกินป้องกันก็กินเช้าเย็นถ้าเป็นแล้วกินสามเวลา
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอาหาร อ่ะมันมีบำรุงในตัวอยู่แล้วขิงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงทั้งสิ้นกินติดต่อกันเลยสามเดือน
อืมค่ะ
นะฮะอ่าเดี๋ยวลอง ลองมา
อ่า เนี่ยสีจะเป็นแบบนี้นะคะ
ชิมมันดู อ่าเดี๋ยวลองชิมให้ดู
ค่ะ
ครับ โอเค มาป้องกันมารักษานะฮะคนที่มีอาการน้อยๆหรือ
รสชาติ
อ่ากินยาอยู่เนี่ยกินควบคู่กันไปเลยและคนที่ไม่เป็นก็กินป้องกัน
อ่าค่ะ ค่ะสมุนไพรคือเป็นตัวช่วยนะคะอ่า
ตัวช่วยรสชาติกินไม่ยากเลยไม่ต้องปรุงแต่งนะ
อืม อ่าค่ะไม่สูตรนี้ไม่ต้องปรุงแต่งนะคะ
อันนี้ไม่ควร ไม่ควรใส่น้ำน้ำผึ้งน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นดิบๆเลยฮะกินไม่ยากฮะเนี่ยกินให้ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะได้เอ่อหายไวๆนะคะอ่า
มอบสิ่งดีๆให้นะฮะ สุขภาพดีต้องมาก่อนโอเคครับ
ค่ะ